สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อิ๋วจะมาโชว์หุ่นนะคะ ที่อิ๋วเนี่ยพยายามฟิตหุ่นมา สี่สิบ วันแล้วนะคะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็แบบว่าตื่นเช้ามารู้สึกว่าตัวเราเบาแล้วก็รู้สึกว่า อ่าร่างกายของเราเนี่ยเข้าที่เข้าทางมากๆเลยค่ะ อิ๋วก็เลือกวิธีการฟิตหุ่นโดยการคุมอาหารนะคะทุกคน คุมอาหารนะคะ ไม่ใช่อดอาหารนะ แล้วก็มีการออกกำลังกายบ้างเล็กน้อยนะคะ ให้ระบบเผาผลาญร่างกายเนี่ยมีระบบเผาผลาญที่ดียิ่งขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะ เรากินอะไรนะคะ ก็ได้อย่างนั้นนะคะ วันนี้อิ๋วมาคุมอาหารนะคะ เลือกแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์เข้าสู่ร่างกายนะคะ ค่ะ และก็อาหารที่ทำให้อิ๋วฟิตได้เร็วขนาดนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอาหารในกลุ่มของโปรตีนนะคะ แล้วก็อิ๋วก็งดน้ำตาลนะคะ แล้วก็ทานแป้งน้อยลงนะคะ แล้วก็โปรตีนที่อิ๋วมักจะดื่มเสมอเลยนะคะ ก็จะเป็นโปรตีนจากพืชตัวนี้นะคะทุกคน มันแบบว่าช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยเฟิร์มขึ้นได้เร็วมากๆนะคะ แล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายมากๆนะคะ อิ๋วก็จะชงกินง่ายๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ กับน้ำนะคะ แล้วก็เราก็จะฉีกโปรตีนเนี่ย ชงกับน้ำได้เลย อันนี้อิ๋วเลือกกินให้ ให้ถึงนะคะ ให้ถึงเท่ากับน้ำหนักตัวของอิ๋วเองนะคะ ง่ายมากๆเลยถ้าสำหรับคนไม่มีเวลาแล้วก็ไม่อยากไปทานอะไรที่มันจุกจิกนะคะ ก็เลือกทานโปรตีนนี้เสริมได้เลย แต่ถ้าใครที่ทานโปรตีนที่ได้จากอาหารครบถ้วนก็ไม่จำเป็นนะคะ แต่อย่างอิ๋วอะ อิ๋ว อิ๋วทานเนื้อไม่เก่ง แล้วก็ <laughs> เป็นคนที่ชอบอะไรที่สะดวกสะดวกเนาะ บางทีเรามีลูกน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องทำอะไรที่มันรวดเร็วนิดนึงนะคะ โปรตีนตัวนี้นะคะ ดื่มง่ายมากค่ะ รสชาติดีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาดื่มไปแล้วนะ เราจะรู้สึกว่ามันสดชื่นอืม อร่อยสำหรับแม่บ้านคนไหนที่ไม่มีเวลานะคะ แล้วก็อยากจะฟิตหุ่นให้ได้เร็วนะคะ อิ๋วแนะนำเลยนะคะ โปรตีนตัวเลิฟของอิ๋วตัวนี้นะคะ ช่วยคุณได้ค่ะ ถ้าใครอยากรู้สูตรของอิ๋วนะคะ ยังไงก็ทักมานะคะ อิ๋วยินดีแบ่งปันนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย